ใส่เดียวกันวะเนาะป่านี่เขาปล่อยก็ได้เบียร์
ใส่ด้วยกันหมด
โอ้ อ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับไอเบียร์นะครับมาต้วยหา อ่าทีมงาน โสชัชวาน <laughs> ว่าจะเอาป่าออกโบกันนะครับวันนี้เออตอนนี้อุ๋ยกลับไปแล้วนะครับเริ่มบึดมันจะปิกมาโก <laughs> มันเลิงปล่อยได้สองวันละ เออมาเดี๋ยวมาพอตั้งเพศนะครับ โอ้ธรรมดาต้องมีป่าปิ้งแล้วก็เตาถ่าน <laughs> เมนูอย่าง
หลามยันหลามยัน
โอ้หลาม โอ้โห อลังการกันนะครับหลอกบอฟุตบอ ไหนก็
เดี๋ยวออกคนละสอง
<laughs> โอ้บรรยากาศดีแท้ๆ
ทบคนกันนี่
ไหน
เอาไก่ปลาของงูของก็ได้เล่นผมก็ได้เนาะลงไหม
เป็นยัง <laughs>
หลามยัน
เอา เมนูนี่ได้ลงบ่อไหน
ฮะ
บ่อไหน
หน้าที่เขาต่อแหงเดียวแหละ
อ๋อ น้ำลึกขนาดก้า
ฮะ
ฮะ อ๋อ
ใช่เหรอ
ว้าวตีนี่ อลังการกัน
ใช่ดีเหรอ
เดี๋ยวนี้ลงกันเดียว
เออนี่อะไรจะลากอะ
โอ้
เออ
สุดยอดอ่ะ พอได้ตามนะครับ อันนี้เป็นห้องอย่างนี้
มองมองลาก
อ้วน มองหลาก
อืม
อ๋ออลังการสูงเป็นสี่เมตรห้าเมตรประกันนี่
อืม
กี่เซนนี่
อืม
กี่เซนนี่
สิบหก
สิบหกเซนปัดตะเดี๋ยวมาลุ้นกันพอนะครับ อ่า เลี้ยงพ้นจะลงละลงเองเลยนะครับ <laughs> อ่า
มา
<laughs> ไปลุยเอา มาลุ้นกันพอนะครับ แล้วไผ่ข้ามไม่โคน
สัน
ไอเบี้ยเป็นตัวแทน บ่ของมาจ้อใหญ่แต่ใด ปลามาซะ บู ปลาซ้อยมีอะ <coughs> เก็บปลาซ้อยเลยเนี่ย
ไม่มีเหรอหน่อย
ผมจะได้นี่ก่อนเพราะตั้งข้างมันเป็นโค้ง เจ้าอุ่ยมานะทุกทาง <laughs> หน้าหมูอีนะไม้หมัก <laughs> เขามาแล้วเหรอ เห็นสบายเนาะ
สบาย
อืม
วืดได้อาบน้ำแล้ว
<laughs>
โอ้ยกาว่ะ ไม่ยะ
มันจะหนักอ้อมครับ ฮะ อู้ จนแหน่ง จนมอง ปัญหามันคงจะอยู่ในป่า ต้องไหลออกหรือเปล่าหูนะครับต้องไปเลี้ยงพ้นว่ะ ต้องเอาไมโครไปขูดหญ้าออกเนาะครับ มันอยู่ในปึ้งนี่หมดเลยนะครับนี่
นี่บ่เฮ้ยแน่งโคบ่แล้ว
ดูแต่หัวเลี้ยงคน โอ้ ตำแหน่ง โอ้ ปลาข้าวน่าจะมีนะครับ เอาบ่อนี่มันขึ้นมาจากน้ำกก ป่า มันมาจ้างเหรอจ้างกับไก่ไปซะ อือหือ อย่างว่าป่าจน ป่าชนเบ้าตาเขาเลี้ยง อีซก โอ้มันขึ้นตัวแล้ว สัน ว่า
ไอ้ตีแน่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  คนจี้เขาบอกมันพอมันซุ่มง่าย
ปลาสลากตัวใหญ่ขนาดนั้น อ่าเดี๋ยว <coughs> รุ่นพอปลาตัวใหญ่ๆนะครับ สลากตัวใหญ่ขนาด ขนาด ใส่อีเด็ด ไปยังเดี๋ยว โอ้ยซุป เม็ดอ่ะ ลาบนี่หวานพวกเนาะ
ใส่นี่ล้วนๆเลย
เออ โอ้ปลาเย็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะ
เย็นเท่า
เนี่ย โอ้ ฮะ กันกัน โอ้ ปลาไหลปลาไหล
เดี๋ยว อ๋อไปเย็นน้อย
เอาม่อน ใจเพี้ยใจ
มีฝีมือเหรอเบียร์ เดี๋ยวลงหนองยังเก่าละบ้า ปลาลินนี่ตัวเด้อ
เออ
ยัด
ร่างกายงานสร้างขนาด แก่นรู้ โอ้ งาม มาจังเหรอ ดีออกบ่มมั่มบ่มมั่มงามปะดูนะ มานะ มันสู้อยู่มันนัก โอ้ย มันสดเนาะ จะว่าออกดำขึ้นลือขึ้นลือปะดูแต่ ว่าปลาเพี้ย โอ้ถ้ามีแมคโครนี่ไม่ได้กินละ ใส่เดียวกันวะเนาะปลานี่เขาปล่อยก็ได้เบียร์
ใส่ด้วยกันหมด
โอ้ สองลูกปลายสามลูก อืมปลาเย็นตัวนี้ ไปตัวบด
ละ
อืม ถึงใจปลาเย็นเนาะ อ๋อ
อ่ะเจ๋ง เน็ตเดี๋ยวเอามีให้หมดแหละเนี่ย
ย่าง ฮะ
เนาะ พ่อมัน
เออ ยกปลาขึ้นมานักขนาด นั่นนะครับ
ซ่อน
ไอ้โยกเราปลาเย็นเขาเรียกว่าปลาเย็น
โอ้ละนี่ไงโอ้เนี่ย
หา
ที่คางมันมี ประมาณสองกิโล
หืม อืมโอ้ ตัวใหญ่เนาะ
อืม
นี่ก็ น้อยอยู่ไง ตันแล้วก็เบียร์สึกก็เดิมมันนี่หืมขังตันแล้วก็
ยัง
ปลา
สันกา ไอ้มันนี่มันปะผ้าแล้วมันถึง บ่เกิน เกินสมองอะตาแดงอะ
อืม อืม มีสุก อ๋อนี่สายฝนก็มาเห็นแล้วนะครับเนอะนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเอวนะครับหาเสียพ้นเขานะครับพ้นสันพิชาเขา ฝนตกละ บรรยากาศอย่างอี้ก็เย็นสบายเปลืองยาฆ่าเชื้อหน่อย
งานนี้ไปขังกันมั้ง
นี่ไปยัง
ปลา
ลากอะ
ปลาสลักปลาสปะปลาเย็น ปลาเกิบ
เฮ้ยลืมเบียร์เอาขาดลงล่ะ
เตี่ย
เออโอ้ฝาเย็นฝายังหลายอย่าง
อืม
เดี๋ยวที่ว่าขาดเปล่าปีเลยใช่ดิ
อืมเอาของไว้ไหนก็เปิดนี่
เจ้าก็มีเมนู
โอ้เบียร์ใส่นี่นี่
อ่าลาม
นะ
อะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเมนูเด็ดอ่ะเดี๋ยวจะขอให้ไอ้วันนี้ให้กินมั้ง
เออวันนี้วันนี้วันนี้แต่ลืมลืมไว้นี่กัน
นอกจากฟ้องอายุหนองอายุเนาะผมแตะ ก็ขอบคุณทุกคนเนอะพี่ชาได้เด้อ โอเคครับคลิปหน้ามันจะแนะนำมาคอยติดตามนะครับชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์นะครับเนาะ โอเคนะครับคลิปหน้าเราป้ากันใหม่นะครับ
ไอ้หัวมาเลยได้หยาวได้หยาว
ขอบคุณครับ